สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้บ่าวแพงก็สิออกมานา มาหายายอ้วน เอา พี่น้อง แม่โทแบ่งของกินให้ ให้เอามาให้ยายอ้วนเฮ็ดกิน ของกินที่ว่าเหลือจากในงานนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็แบ่งมาสู่ยายอ้วน ให้เอามาให้ยายอ้วนกินนำกันเพิ่นว่า ข้าวก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง ข้าวนาบ่าวแพงฝั่งนี้ เริ่มเขียวยุ่งๆ แล้ว เริ่มเขียวเริ่มงามแล้ว บ่าวแพงก็ขี่รถตามคันแทนาพี่น้องเอ้ย สั่นแนวใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ นาบ่าวแพงมันอยู่หลุบหมู่พี่น้องเอ้ย มันบ่มีทางเข้า มันเข้ายาก ต้องขี่ตามคันแทนาเข้า นี่เริ่มเขียวงามแล้วพี่น้อง อุ้ย ดอกอิหยังพี่น้อง คืองามแท้นะ สิตกคลองบ่เนาะ บ่าวแพงสิตกคลองบ่เนาะ อ้าโธ่ พี่น้อง ดินแตกเหิบ <laughs> ข้าวบ่าวแพงสิรอดบ่เด้ มันแดดแฮงอีหลีได้พี่น้อง ช่วงหลังมานี่นะ จนดินแตกเหิบ นี่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ดินแตกเหิบ เบิดแล้ว มะงูมะงาอยู่ เพราะว่าสิ่งฝนถิ่มช่วงมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยดินแตกเหิบ มะงูมะงาอยู่บาดนี้ แต่ว่าก็ยังดีพี่น้อง ข้าวยังเขียวอยู่ อุ้ย ดอกอิหยังคืองามแท้พี่น้องนะ ขาวจุนพูน โอ้ พี่น้องเอ้ย ดินจนแตกเหิบ โอ้ เบิ่งยายอ้วนเฮ็ดหยัง บ่าวแพงเฮ็ดหยัง อ้อ เข้ายากพี่น้องเอ้ย ลำบาก บ่มีทางเข้า เข้านาตาแหก ยายอ้วน เฮ็ดหยังแม่ ยายโทแบ่งมาให้ สมุนพี่น้อง
ดุกดิก ເຮົາກໍມາແຕ່ລ້ຽງຄວາຍນຳ.
ເມື່ອຍບໍ່ ໄປລ້ຽງຄວາຍນຳຍາຍອ້ວນ ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍບໍ່? ຫື? ໂອ້ຍ ເມື່ອຍແຮງບໍ່ລູກຫຼ້າ?
ເບິດຜູ້ພາກັນໄປຜ່າເຂົ້າກິນປາພຸ້ນ.
ຜ່າເຂົ້າກິນປາ. ປາດໂທ້ ຄືຄັກແທ້ ຜ່າເຂົ້າກິນປາຍາຍອ້ວນນະ. ໂອ້ຍ ນ້ຳຂອນເລີຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຈັ່ງພໍຈັ່ງວ່າພາກັນຜ່າເຂົ້າກິນປາ ນ້ຳຂອນ. ແມ່ ຄືບໍ່ເອົາສະວິງມາຕັກເອົາແມ່? ໂອ້ຍ ມັນຊິເປັນອາຫານໄກ່ໄດ໋ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ ປາຂອນແລ້ວ. ໂອ້ ເນາະ ມີແຕ່ຕົວໃຫຍ່ໆ ໄປເຮັດສົມປາຈ່ອມເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສົມປາແປະ. ເຂົ້າກຳລັງຂຽວພີ່ນ້ອງ ຂຽວງາມແລ້ວ. ໂອ້ ໄກ່ກໍຫາກິນປາ. ຫວ່ານປຸ໋ຍແລ້ວແມ່. ເລີ່ມງາມແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຍາຍອ້ວນ ເຮັດກິນຫຍັງແມ່?
ແຈ່ວປາແດກປາຂອງ ລວກຜັກ ຕົ້ມໄຂ່.
ໂອ້ ແຈ່ວປາແດກປາຂອງເນາະ. ອາຫານຍາຍອ້ວນ ປາຫຼ້າເປັນໂຕ ລວກຜັກ ຕົ້ມໄຂ່ ປາແດກປາຂອງ ປາທີ່ບ່າວແພງໄປຕຶກແຫແມ່ນ້ຳຂອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວແພງກໍຊິກິນເຂົ້າຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຫິວເຂົ້າແລ້ວ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຈ້ຳແຈ່ວປາແດກປາຂອງນຳບ່າວແພງ. ເຂົ້າກໍກຳລັງຂຽວ. ນ້ຳບົກເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເປັນເຂົ້າແຫກ ເຂົ້ານາແຫກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ກະປູກັດເບິດພີ່ນ້ອງ ຕົວຢູ່ໃກ້ໜອງ ໜອງບົວ.
แพงก็สิมาเอาจักนี่แหละพี่น้อง ที่ออกมากันเนาะ จักสูบน้ำไปไว้ท่งบ้านพี่น้อง สิเข้าไปไว้อยู่พุ้น บางทีจะได้สูบน้ำใส่ตะกร้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าท่งในแห้ง แห้งก็แห้งหนักกว่านี้พี่น้อง จะได้สูบน้ำใส่ตะกร้าเนาะ ขนาดท่งนี้ว่านาอยู่น้ำยังดินแตกเหิบ ท่งน่ะแห้งก็บ่เว้าพี่น้อง อากาศร้อนๆ พาเลาะสวน หญ้าส่ำสิเกิดพี่น้องเอ้ย ดำนาแล้วผัดฝนบ่ตกลงมาใส่ข้าวให้ หน่อไม้ โอ้โห ก็กำลังดำพี่น้อง สาน้ำใส่อึกกระทึก จากเอาโปมมาเรียบร้อยพี่น้อง จักสูบน้ำ บ่าวแพงก็มาแวะบ้านแม่น้องวันใหม่ บ้านแม่น้องวันใหม่พี่น้อง วันใหม่ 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 เป็นหยัง ฮะ เป็นหยังคือเป็นแนวนี้ ว่าขนมนี่ นี่ เขาไปใส่เบิด หึ เป็นหยัง เป็นหยังคือไห้ ฮะ ไห้หาแม่ แม่ไปใส่ ฮะ โอ้ย ไห้หาแม่ ไห้หาแม่ อ่ะ ขนมนี่ เป็นหยังคือไห้ บ่เป็นตาสงสารพี่น้อง ไห้หาแม่ อยู่ผู้เดียว
มีเมือแหละ
ฮะ
มีเมือแหละ
บ่มีหมู่เล่น นั่งเหงาอยู่ผู้เดียว ป้าสาเด้ซั่นแหละ
เมื่อแหละ
ป้าสาก็เมือแหละ
อืม
ป้าวันใหม่อยู่ผู้เดียว
อืม
มาแล้วหัวตกแต่เสะอยู่พี่น้อง ไห้หาแม่ว่าซั่น ไผก็หนีปาเบิด ให้วันใหม่อยู่เฮือนผู้เดียวโลดไห้ กินข้าวกับหยัง บ่ วันใหม่ กินข้าวยัง
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
ไผแกงสู่กิน ไผแกงสู่กิน
กินหมดน้ำบะหมี่นี่ กินแต่เมื่อคืนนะ
กินแต่เมื่อคืนนี่ บ่หิวติ ตาย บ่ได้อยู่นำยายอ้วน บ่ได้กินข้าวกินน้ำ บ่มีไผอยู่นำ บ่ได้อยู่นำยายอ้วน แล้วอึดของกินติเนาะ เหงาเฮ็ดโกโซอยู่ คือบ่ออกไปหายายอ้วน อันนี้ก็สิมาบอกแม่เฒ่าน้องวันใหม่พี่น้อง ไปเอาข้าวเนาะ เพิ่นก็อึดข้าวคือกัน ไปเอาข้าว แต่บ่ฮู้ว่าสิบอกเพิ่นไว้ก่อน มาบอกเพิ่นไว้ก่อน แต่บ่ฮู้ว่าบ่าวแพงสิได้แจกมื้อใด เพราะว่าคางานแจกพ่อเฒ่าทุยอยู่ ยังบ่ได้ฮู้มื้อ แต่ว่ามาบอกเพิ่นล่วงหน้า แล้วก็กับป้าสานำพี่น้อง บ่เห็นป้าสา ป้าสาจักไปไส อยู่ผู้เดียว เดี๋ยวสิพาไปแวะเบิ่งป้าสาอีกบ่เนาะ คือบ่ไปหาแม่อ้วน หึ ไห้หาแม่พี่น้องเอ้ย มาแล้ว โอ้ย หัวหยึงเฮ็ดปึกซึกอยู่ เขาปาให้อยู่เฮือนผู้เดียว บ่มีหมู่เล่น นะ แม่มาแล้ว
ช่วยขึ้นแม่ผมนะ เฮ็ดดีๆ เออ
แม่มาแล้ว
สบายดีแล้วบ่ สบายดีแล้ว
สบายดียัง
สบายดีแล้วแม่ ไว้ เฮ็ดนะแม่
สบายดีไว้
กินบ่ หานะดี
สบายดีพี่น้อง ไห้น้อยใจอยู่ผู้เดียว ไห้หาแม่ว่าซั่น กินเบิ่งดูขนมค่ะ เปิดเบิ่งมีหยังแหน่ ยายอ้วนฝากมาให้ กินดีโดนะก่อน มันสิละลายไว้ กินดีโดก่อน เออ มันสิละลายก่อนนะฮะ มันละลายแล้วบ่
พอได้ค่ะ
ฮะ
พอได้ค่ะ
ท่อบ่มีแล้ว แกะใส่จอก นี่จอกอยู่เทิง แกะกิน
มาผู้เดียวมาไปเลย เห็นนอนอยู่คนเดียว
เจ็บไม่ใช่หน้าขี้ไก่ ขี้ไก่นวดที่มันนั่งปีก
มาเพื่อนเราให้เราเจอขี้ไก่ อีแม่พานมร้านสาวเลย
น้ำมัน
ถิ่มไม่ได้ใส่ขี้ดินที่นอน
บ่ได้กินขนมจักมื้อเลย บ่
บอกมาแทนนะแม่ หลายมือแล้วบอก
หลายมื้อแล้ว
บ่ได้กินขนมหลายมื้อเลย สมน้ำหน้าเด้เนาะ
เฉยขึ้นแน่ผมนะ
ผมดกพี่น้อง ตัดเองอีก ความเก่า ตัดผมเอง เป็นลอนเป็นลอนอยู่ ยายอ้วนอยากขาคอตัดผมเอง
เอามากใช่ บ่มันบักบี้
เผลอแป๊บเดียวตัดออก
ไอ้น้องตา น้องตาตา
บ่มีเนาะในเทิง
เอาพี่น้อง ฮอดนี้บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ นี่ก็มาบอกเพิ่นไปเอาข้าว ยังบ่ฮู้มื้อแจกนะ สิมื้อฮื้อ หลังแจกข้าวแล้ว แจกข้าวพ่อเฒ่าทุยแล้ว สิให้ป้าลางไปเอาข้าวอยู่บ้านนาโมง ฮอดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดีวันใหม่
สบายดีลูก
สบายดีไหม สบายดีจังกินดีโด
ทำไม
สบายดี